สวัสดีครับ วันนี้พบกันตอนเลิกงานอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับที่หกนะครับผมเดือนกันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ที่ผมเข้าออเดอร์ไปเมื่อกี้นะครับ ก็มีอยู่หนึ่งออเดอร์นะครับ ตอนนี้ก็ลงมานะครับ จาก sell ที่ราคานี้นะครับ นะครับยังไหลลงมาอยู่นะครับ ผมก็จะมีการประกาศนะครับ ที่อีกหนึ่งนาทีนะครับ ก็จะมีการประกาศตัวเลขนะครับ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเดือนสิงหานะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าราคาทองคำจะไปทางไหนนะครับ ผมก็ตอนนี้ทองคำอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับ ผมก็ยังไม่เข้าออเดอร์นะครับ เพราะว่าผมมีออเดอร์อยู่หนึ่งไม้อยู่นะครับ เข้าตั้งแต่ตอน อ่า ตอน อ่า ประมาณเที่ยงนะครับ ที่ลงมาเมื่อวานที่เข้าไป ถือไว้นะครับ ลุ้นกันก่อนนะครับลุ้นกันนะครับว่าจะไปจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ต่อลุ้นขอบคุณพี่ๆนะครับที่ให้มีคำถามกันพิมพ์คำถามเข้ามานะครับ อ้าว ตอนนี้ยังไงครับ ยังไง ตอนนี้มันก็ยกขึ้นมาแล้วครับ ไกลแล้วครับ อ้าว มีการดีดแล้วครับ อ้าว มาแล้วครับ เปลี่ยนแท่ง มาแล้วครับ ขึ้น ขึ้นไหม เฮ้ย ขึ้น โอ้โห ขึ้นไหม ดูนะครับ อื้อหือ ดูไหมครับ ตัวเลขมาเป็นไง ออกมาเป็นไงครับ ดู ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าขึ้นมายังไงนะครับ คาดการณ์อือหือ การซื้อออกมาที่ ศูนย์จุด เอ้ย ห้าศูนย์จุดห้า นะครับ การต่ำกว่าการคาดการณ์นะครับ ทอง ยกขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กลับลงมาอีกเช่นเคยนะครับ เช่นเคยนะครับ ว่ามาดูกันว่าเราจะเข้าออเดอร์ไหมนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับ ไม่โดนออเดอร์นะครับ Time Frame เอช โฟร์ เอ เอช วัน นะครับ ยังลงได้ แต่ว่ายกยกยกอยู่นิดนึงนะครับ ผมจะลองเข้าที่ ลองเข้าที่ หนึ่งออเดอร์นะครับ ก็ขอเสี่ยง sell สักหนึ่งไม้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูทรงมันเหมือนจะขึ้นนะครับ ผมจะเข้าหรือเปล่า ลองดู ห้า นาที ห้า นาทีขึ้น เดี๋ยวขอดู เอช โฟร์ โอ้โห เหมือนจะขึ้นเลยครับ ผมขอ buy หนึ่งไม้นะครับ ไป เรียบร้อยครับ buy แล้วครับ ตอนนี้ติดลบอยู่นะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดช่วยลงดู อ้าว บวกไปแล้วครับ ยี่สิบสี่ เหรียญ มา มาครับ มา มาลุ้นกัน ไปแล้วครับ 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 ประกาศออกมานะครับ โอ้โห เข้าปุ๊บ ออกปุ๊บนะครับ บวกอยู่ สี่สิบ เหรียญนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนที่ อ่า อยากเล่นแบบนี้ก็ให้ดูตลาดก่อนนะครับ ภาพรวมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อย่าไปเข้าแบบโดยที่ไม่มีหลักการนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือตามข่าวนะครับ อ้าว ไปแล้วครับ บวกไปแล้วครับ ไม้นี้ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วครับ ไปแล้วครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อนะครับ ไปต่อ ออเดอร์นี้ ออเดอร์ ออเดอร์เก่านะครับ ออเดอร์ใหม่ ออเดอร์ใหม่ buy ออเดอร์ ออเดอร์เก่า sell นะครับ ห่างกัน ห่างกันอยู่นะครับ ห่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ปุ๊บ นี่นะ ห่างกันอยู่ ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ขึ้นมาเลยครับ มันก็จะมี ที พี เอา ขอตั้ง ที พี ตรงนี้นะครับ ที พี นิดหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะชน ที พี ไหม ตอนนี้บวกอยู่ที่ เก้าสิบสาม เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ไปเลยครับ ทำไปนะ ห้า นาทีนะครับ แต่ผมจะดู เอช วัน จะขึ้นไหม วันนะครับ ลุ้นกันนะครับ ผมว่าจะชน ที พี ไหม ลุ้นกันนะครับ ลุ้นกัน เทรดสั้นๆนะครับ เก็บสั้นนะครับ ผมก็ อ่า มีพี่ถามมาว่า ทำไมเป็นสีเขียวหมดนะครับ ผมก็ถนัดแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่ถามกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็บวก เก้าสิบ หมายเดียวนะครับ เก้าสิบ อย่าเพิ่งลงมานะลูก ให้ลงไปต่อนะครับ ห้า นาที อ่ะ ชนไหม ดูกันนะครับ ดูกัน ดูกัน ลุ้นกันต่อนะครับ ชนไหมครับ ลุ้นกันต่อ ที พี ตรงนี้นะครับ ที พี เส้น ที พี ไปไหมครับอย่าเพิ่งลงมานะ ดีดขึ้นไปก่อน ไปแล้วครับ บวกไป หนึ่ง หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบหกไปแล้วครับ ไปลูกพ่อไป ไป ขึ้นไป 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 ขึ้นไปครับ ขึ้นไป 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 ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปลูก ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ชน ที พี ให้ลูกหน่อยนะครับ ชน ที พี ให้หน่อย ชน ที พี ให้หน่อยครับลูก มาแล้วครับ ไป ไปต่อนะครับ ไป บวกร้อยยี่สิบห้า ไปกันต่อครับ เอ็ม ห้า ครับ เอ็ม ห้า เอ็ม วัน นะครับ ดู เอ็ม วัน ดีกว่า ไปครับ เอ็ม วัน ต่อ อ้าว ไป ชุดโชโช พี่พี่ถามมานะครับ เล่นสไตล์นี้ควรดูตรงไหนนะครับ ก็หนึ่งนะครับ จะสวนทางตลาดนะครับ ถ้ามีข่าวก็คือเล่นตามข่าวไปก่อนนะครับ อาจจะมีการอ่าถ้าออกมาดีก็อาจจะมีการ ลงอยู่นะครับ ถ้าออกมาไม่ค่อยดีก็อาจจะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับทองคำอย่า เล่นสั้นนะครับ เก็บสั้นไป อย่าจะพึ่ง อย่าพึ่งอ่า จะพึ่งไปสวนทิศทางนะครับ มามาครับมา ลุ้นกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ บวกไปหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญนะครับ ตอนนี้ ไม้เก่า ก็ ลบลงไปเหลือห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเก็บ ที พี สั้นนะครับ ตรงนี้ครับบริเวณ ราคานะครับ หนึ่งเก้าสองแปดนะครับ หนึ่งเก้าสองแปด ไปดูนะครับ ขอบคุณทาง TikTok ด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็ไม่ได้มีการไลฟ์สดทุกวันนะครับ ก็เลิกงานนะครับ พบกันเป็นประจำตอนเลิกงาน นะครับ ทีนี้อาจจะว่างอยู่นะครับ ไปได้ไหม ไปได้ไหม ห้านาทีครับ ลงมาก่อนครับ ขึ้นไปก่อนครับ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ลูก ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนนะครับ หา ที พี ชน ที พี น้อยหน่อยนะครับ เอ้ย ใครก็ อ่า ตัวอย่างนี้ก็ที่บวกแล้วก็สามารถปิดได้นะครับ ก็ปิดได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ ไปอีกแล้ว ไป พุ่งไป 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 โอ้โห มันมากนะครับ เอช วัน อ่า เอ็ม วัน กับ เอ็ม ห้า นะครับ มันมากจริงๆนะครับ ไม่เคยมีประสบการณ์ในการมันแบบนี้มาก่อน ส่วนมากจะเก็บยาวนะครับ อ่า มีพี่ถามมาว่าดู ผมดู เอช โฟร์ เป็นหลักนะครับ ก็คือแท่ง เอช โฟร์ เป็นหลัก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ที พี ไหม ที พี ไหม มาลุ้นกัน บวก หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญครับ ที พี ตรงนี้นะครับ นิดนึง ขอ ที พี มา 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 นิดนึงครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะถึง สองไปแล้วครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบเก้า ไปพุ่งมาต่อ ชนไหมครับ ร้อยเก้าสิบสี่ ไม่ อื้อหือ ลุ้นที่หาย ลุ้นมาก ก็จำนะครับ รายการนี้ไม่มีการที่ชวน ชักชวนให้มาเล่นตามผมใดทั้งสิ้นนะครับ หรือมาลงทุนตามผมนะครับ ก็สิ่งที่ผมเล่นนะครับ เป็นเทคนิคส่วนตัวล้วนๆนะครับ ควรศึกษาข้อมูลและ ควรใช้วิจารณญาณในการเล่นนะครับ เหมือนผมนะครับ ไปแล้วครับ ชนไหม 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 อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว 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 นิดนึงครับ ขออีกนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว ชนไหม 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 นิดเดียวครับ พุ่งไปเลยครับ <laughs> ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่ติดตามผมมาเลยตลอดนะครับ ไปนะครับ เก็บสั้นนะครับ กำไรสั้นนะครับ ไปไหมครับ ไม่ถึง ยังไม่ถึง ถึงไหม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ครับ เอ็ม ห้า เอา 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 ไปครับ ไป นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวครับ ภารกิจสำเร็จไหมครับ ภารกิจสำเร็จไหม ลองนิดเดียวครับ ไปไหม ราคาทองคำ หนึ่งเก้าสองแปด ตอนนี้ หนึ่งเก้าสองแปด นะครับ ขึ้นไปได้ไหม ลุ้นกันนะครับ อันนี้ที่ผม หนึ่งเก้าสองแปดจุดสองศูนย์ จากราคา หนึ่งเก้าสองห้า อ้าว นิดเดียวครับ นิดเดียว เรียบร้อยครับ จบภารกิจครับผม จบภารกิจ อ้าว ไม่โดนเหรอ อ้าว ยังไม่ปิด <laughs> ปิดแล้วเมื่อกี้ เห็นมันเขียวตรงนี้ ไปครับ อีกนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว ลุ้นครับ ไป ไป เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับผม จบภารกิจครับ โดน ที พี ไปหนึ่งไม้ นี่ครับ อ่า ไหนวะ เนี่ย สองร้อยสามสิบสี่ เหรียญนะครับ โดยประมาณนะครับ จบภารกิจนะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ หนึ่งไม้ก็ ไอ้ไม้เนี่ยก็รอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าทองคำจะขึ้นไปได้ไหมจริงไหมนะครับ หรือว่าจะลงต่อนะครับ หรือจะมีแรงไปถึงเส้นนี้ไหม เดี๋ยวผมขอตั้งตัวของ เอส แอล ปิดล็อกกำไรไว้นะครับ เพื่อไม่เป็นการ อ่า อ่า เพื่อเป็นการเสียกำไรนะครับ ขอบล็อกไว้นิดนึงนะครับยังยังเลื่อนไม่ได้ครับ พอ อืม ขอตั้งไว้ดีกว่านะครับ ไหนวะ ขอเลื่อนมาที่ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับ ตั้ง อ่า stop loss ด้วยครับ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง อันนี้ หนึ่งเก้าสามห้า เป็น หนึ่งเก้าสามหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับ จุด จุดเท่าไหร่ สองสามสี่ อ่ะ ปั๊บ เรียบร้อยครับ กันหน้าไม้เรียบร้อย นะครับผม จะชนไหม มันเหมือนจะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ ได้ไหมนะครับ ก็ถ้าเห็นเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆไหนมีคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ